ครับสวัสดีครับวันนี้ก็บริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะครับได้ออกมาเยี่ยมนะครับแปลงของลูกค้านะครับซึ่งแปลงนี้ก็อยู่ที่
บ้านโนนธาตุครับ
บ้านโนนธาตุเนาะบ้านโนนธาตุนะครับอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะครับแปลงนี้ก็ปลูกไปเยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าการปลูกก็จะมีหลากหลายในในลักษณะการปลูกเพราะว่ามันมีไม้ใหญ่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นบางต้นหรือบางพื้นที่นะครับที่บริเวณรายรอบท่านก็จะปลูกแซมต้นไม้ใหญ่เนาะนะครับอัตราการเจริญเติบโตก็ต่างกันอ่าพี่ชื่อ
ใช่ครับ ชื่ออ็อดครับ
พี่ชื่อออสนะที่ดูแลแปลงพยุงสวนนี้เนาะ
ครับผม
ให้พระอาจารย์แล้วก็ ดูแลยากไหม
ก็ไม่ยากเท่าไรครับ ก็แค่ตัดไม้ ตัดหญ้า พรวนดิน แล้วก็ใส่ต้นน้ำครับ
เออแล้วปุ๋ยได้ใส่บ้างอะไรบ้างไหมฮะ
ใส่อยู่ครับ
ใส่อยู่เนาะแต่เท่าที่มาดูวันนี้ก็คือถือว่าเป็นการติดตามปีแรกนะครับ
ครับ ครับผม
ตั้งแต่ที่ปลูกมาเนาะตั้งแต่หกสามใช่ไหม
ครับ ครับผม
อ่าปีที่แล้วนะก็ไล่ปลูกมาเรื่อยๆนะครับตรงนี้ก็ไล่ปลูกมานะครับแต่ก็อยากมาให้คำแนะนำคือเรื่องการตัดกิ่งเนาะ
ใช่ครับ ครับผม
เราก็อยากให้ต้นไม้แต่ละต้นนะครับมันก็จะแย่งธาตุอาหารกันนะครับพยายามให้เลือกไว้เพียงแค่กิ่งเดียวหรือลำต้นเดียวๆนะครับการตัดก็อย่าไปชิดลำต้นมากนะครับให้เหลือไว้สักประมาณ
ครับ ครับผม ครับ
หนึ่งถึงสอง ข้อมือก็ได้
ครับ
นะครับคิดยังไงปลูกไม้ตัวนี้
ก็ดีกว่า อ ไม่ได้ปลูกอะไรครับ
เออก็ดีกว่าไม่ได้ปลูกไม้อะไรเนาะอย่างน้อยแม้ว่าการปลูกไปแล้วมันยังไม่สามารถที่จะทำเงินให้ได้แต่ในอนาคตนะครับไม้กลุ่มที่พี่ออสดูแลเนี่ยนะครับมันก็สามารถที่จะทำเงินได้มหาศาลเหมือนกันเพราะฉะนั้นการที่บริษัทมาก็ให้ความอุ่นใจได้
ใช่ครับ ครับผม ครับ
เราจะมาติดตามต้นไม้ของแปลงพี่ออสทุกๆปีเนาะที่พี่พี่พี่ออสดูแลถ้ามีอะไรก็สามารถโทรเข้ามาได้
ครับผม ครับผม
นะครับแต่สิ่งหนึ่งก็คือหกสาม หกสี่ หกห้าก็น่าจะขึ้นทะเบียนแปลงปลูกนะครับตั้งแต่กรกฎาคมปีหน้าเป็นต้นไปเดี๋ยวทางบริษัทก็จะมาติดตามอีกเนาะครับ
ครับผม
แต่ว่าสบายๆในการดูแลไม้ช่วงนี้ดูแลง่ายอยู่เนาะ
ครับผม ดูแลง่ายครับ
อ่าถ้าเทียบกับพยุงไทยเนี่ยโตไวไหม
ก็โตไวกว่าพะยูงไทยอยู่ครับ
โตไวกว่าพยุงไทยเนาะเห็นว่าแปลงนี้ก็มีทั้งไม้ที่เป็นพยุงไทยนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือต้นไม้ทุกต้นนะครับที่มาปลูกในที่นี่ก็รับรองได้ว่าก็มีเอกสารทุกใบเนาะที่ส่งมาให้ก็คือเป็นการรับรองว่าต้นไม้ได้รับการขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตรแล้วเพราะไม้พวกนี้เป็นไม้ที่ติดในบัญชีสองไซเตสก็ไม่เคยไปซื้อตามตลาดทั่วไปมาเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะว่าในหนองคายเราก็มีร้าน ร้านแปลงไม้เยอะเลยนะครับบางร้านผมแวะไปก็จะเห็นต้นพยุงไหหลำพยุงเวียดนามเนี่ยพยุงสายพันธุ์นอกเราเนี่ยครับก็ตั้งขายตามทั่วไปนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องอันตรายนะครับเราก็พยายามสร้างความเข้าใจให้กับพี่น้องเกษตรกรไทยนะครับถ้าจะปลูกไม้ในกลุ่มที่เป็นไม้ที่ติดในบัญชีสองไซเตสอย่างเช่นพยุงของสายพันธุ์นอกคือพยุงจีนกับพยุงเวียดนามเนี่ยอันดับแรกเลยนะครับต้นกล้าจะต้องได้รับการขึ้นทะเบียนไว้ก่อน
ครับผม
ใจสองก็คือไปซื้อต้นกล้าจากที่ไหนก็ต้องขอใบรับรองจากเขาเนาะ
ใช่ครับ
นะครับต้องขอใบรับรองจากเขาและหลังจากนั้นปลูกไปแล้วนะครับสามปีสี่ปีห้าปีก็สามารถที่แจ้งขึ้นทะเบียนแปลงปลูกได้แต่ถ้าต้นกล้าที่ยังไม่มีเอกสารรับรองหรือยังไม่ได้รับการขึ้นทะเบียนนะครับผมบอก
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่าด่านแรกก็ไม่สามารถที่จะขึ้นทะเบียนแปลงปลูกได้ละนะครับแล้วต่อไปในอนาคตจะตัดได้เช่นไรเพราะการตัดไม้ในกลุ่มของไม้ติดในบัญชีสองต้องได้รับการขออนุญาตก่อนในการตัดไม้ไม้พืชอนุรักษ์เนี่ยนะฮะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นก็ต้องศึกษาข้อกฎหมายนะครับก็อยากให้ประชาชนทั่วไปนะครับศึกษาการปลูกไม้แต่ละชนิดให้มันดีก่อนที่จะลงมือปลูกเพราะฉะนั้นการลงทุนลงแรงลงไปแล้วการรอคอยก็อย่าให้มันสูญเปล่าใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ทำถูกให้มันตั้งแต่ต้นเถอะนะครับราคากล้าก็ไม่ได้แพงมากมายหรอกนะครับถ้าเทียบกับไม้หลายๆตัวแต่สิ่งหนึ่งก็คือการปลูกไม้ไม้ชนิดนี้มันมีราคาแพงอยู่แล้วแล้วก็บริษัทหงมู่ไทยแลนด์มีตลาดออกให้กับพี่น้องชาวผู้ปลูกอย่างแน่นอนนะครับเรื่องตลาดเรื่องการดำเนินการตัดโค่นไม้เนี่ยเรื่องของตลาดที่จะนำออกนอกประเทศเป็นหน้าที่ของบริษัทที่จะ ช่วยอำนวยความสะดวกและดูแลให้ผู้ปลูกเนาะไอ้ตัวนั้นก็ให้สบายใจได้นะครับ
ครับผม
และสิ่งหนึ่งก็คือคนเรานะฮะเมื่อปลูกไม้อะไรก็แล้วแต่ก็หลายๆคนก็จะคิดนะครับแล้วแต่มุมมองจะคิดว่าเอ้ยปลูกแล้วมันจะได้ตัดตอนปีไหนจริงไหม
ใช่ครับ
มันนานนะนะฮะอย่างเช่นของพี่อ็อดดูแลมานี่ก็หลายปีเหมือนกันเนาะตั้งแต่หกสามไปต้นมามันก็โตขนาดนี้มันก็มีต้นโตบ้างต้นไม่โตบ้างนะครับ
ใช่ครับ
แต่ก็อยากให้ท่านผู้ชมนะครับ ให้ศึกษาดีๆนะครับในเรื่องข้อกฎหมายถ้าจะปลูกไม้ชนิดนี้นะครับไปซื้อแหล่งพันธุ์จากที่ไหนก็ได้แต่ให้ซื้อโดยที่มีเอกสารรับรองว่าต้นไม้ที่ท่านกำลังเอามาปลูกเนี่ยได้รับการขึ้นทะเบียนนะครับขอร้องแค่นั้นแหละทำให้มันถูกซะแล้วก็บริษัทหงมู่ไทยแลนด์พร้อมยินดีแล้วก็ดูแลเกษตรกรนะครับในการดูแลไม้ในแต่ละแปลงหากเราไปเยี่ยมชมนะครับแล้วไปติดตามไม้ล่าช้าหน่อยก็ต้องขอโทษมาในณที่นี้ด้วยนะครับวันนี้ผมก็ยังอยู่ที่อำเภอเมืองนะครับจังหวัดหนองคายนะครับก็มีหลายแปลงเหมือนกันที่ชาวจังหวัดหนองคายปลูกไปแล้วนะครับ
ครับ
อย่างเช่นสวนที่อยู่อำเภอสังคมก็มีนะครับก็ลงไปเยอะเหมือนกันปีนี้นะฮะแต่ได้ยินข่าวมาว่าบางโซนนะฮะบางโซนก็ไปเอาต้นไม้เถื่อนมาปลูกนะครับอันนั้นเป็นเรื่องอันตรายเลยครับก็ต้องพิจารณาให้มาดีนะฮะให้ไปติดตามผู้ที่ท่านไปซื้อต้นกล้ามานะครับถ้าหากใครไม่รู้ข้อกฎหมายหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็สามารถโทรได้มาที่เบอร์โทรข้างล่างนี้ได้นะครับหรือว่าหากใครอยากจะมาเยี่ยมชมแล้วก็โทรปรึกษาเรื่องการดูแลไม้กับพี่อ็อดได้ไหมแถวหนองคาย
ก็ไม่ทราบเท่าไหร่ครับ
อย่างนั้นก็คือก็สามารถโทรมาถามที่บริษัทได้เลยเนาะ
ใช่ครับ
นะครับ บริษัทก็จะประสานให้ถ้าอยากมาดูแปลงที่บ้านโนน
ต้นธาตุครับ
บ้านโนนธาตุนะครับอันนี้ก็ปลูกไปเยอะเหมือนกันนะครับ ก็กำลังดูแลนะครับ ก็มีทั้งคนสวนทั้งสามเณรก็ปลูกในบริเวณวัดด้วยเนาะนะครับ
ครับผม
ก็ถือว่าเป็นวัดพัฒนาตัวอย่างนะครับ ในของจังหวัดหนองคายเลยทีเดียวสำหรับบ้านโนนธาตุของแปลงนี้ยังไงก็แล้วแต่นะครับ
ครับผม
ก็ฝากไว้คนเรานะครับจะประสบผลสำเร็จหรือคนเราจะมีชีวิตที่ดีขึ้นจากการเป็นหนี้เป็นสินมากเนี่ยลองให้พิจารณาการเลือกต้นไม้มาปลูก อย่างน้อยก็ให้มีไม้ใหญ่ในแปลงเราบ้างเนาะปลูกพืชแบบผสมผสานนะครับ
ครับผม
มันก็จะสามารถสร้างรายได้ให้เราได้ คนเราไม่ใช่โตเพียงแค่การคิดที่ต่างจากคนอื่น ไม่ใช่เป็นเรื่องที่แปลกนะครับ แต่เป็นการคิดแบบใหม่และคิดด้วยมีหลักการและเหตุผลนะครับ ความสำเร็จก็จะตามมาภายหลัง ก็ฝากเกษตรกรไว้นะครับ ทุกท่านสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับ ขอบคุณท่านผู้ชมครับ ขอบคุณพี่ออสมากครับครับ